เราจะเอาเจ้า MSX OPEN จะเอามาขึ้น dyno ก่อนโน่น dyno API Tech แน่ B 2 5 0แต่ปรับแต่ลงปากนิดนึง อ่า16 29 มันไม่ใช่ล้อหลังนะ
เฮ้ย
อันนี้คือล้อหน้านะ
You make me feel so.
โอเคครับผมกันอีกแล้ววิลาวิดา 360 องศาเนี่ยเราก็มาอยู่ที่สนามคลอง14 เหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะเอาเจ้า MSX OPEN ที่ทุกคนบอกว่าอยากเห็นไงครับ วันนี้พี่ก็เลยแปลสภาพไปเรียบร้อยแล้วเป็นล้อ 12 เราจะเอามาขึ้น
Okay.
dyno ก่อนโน่น dyno API Tech เขาฟางกล่องซิ่งจัดให้
แล้ววันนี้พี่ขับรถอะไรมาครับเนี่ย
ขับมังกี้ครับ
เฮ้ยมังกี้ว่ะ เอาว่ะ
ออฟล็อกคอครับ
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรถแข่งพัง อันนี้ก็เป็นรถแข่งอีกคันหนึ่งเหมือนกัน เอางี้ดีกว่าไหมพี่พาไปดูเอเปเล็ก Open พี่กัน ไปพาไปดู โอเคเลยไปดูเลย นี่เป็นยังไงนี่เราแปลงโฉมที่เรียบร้อยจากล้อ 17 กลายเป็นล้อ 12 ใส่แม็กนี่ยาง slick นะครับ slick มากเลยโคตร slick เลย
โหนี่ดูสภาพรถ
ล้อหน้าก็เป็นล้อ 12 เหมือนกัน
อ๋อนี่ตรงกติกานี่หว่า
ตรงกติกาเพราะว่า เปิดให้ดูจ่าๆนี่ก็เป็นล้อซี่ กว่าจะหาล้อมาได้ก็โอ้โห ยากเย็นแสนเข็ญเครื่องก็จะเป็น 66 แค่นั้นเองจะเป็นเครื่องแค่นี้ยัง ตอนแรกว่ากะว่าใส่ 74 แต่มันไม่ทันครับ ทุกคนมันหลายคันไง
โอ้โห ลงรุ่นอะไรครับ
ก็เลยลงลูก open ครับ
เฮ้ย ลูกเล็กกันนะพี่
66 ชัก 7 บอกตรงนี้ไปเลย เราเอาแค่ 6 ชัก 7 ลงนี่เครื่องก็ประมาณนี้อ่าลิ้นก็เป็น
ประมาณนี้
CB 250แต่ปรับแต่ลงปากนิดนึงอ่าส่วนถังน้ำมันก็เป็นถังหน้าน้ำมันจะเป็นน้ำมันม่วง E85 เองนะครับทุกคนควบคุมด้วยกล่อง API Tech นี่เห็นไหม API
เอาแล้วถูกแล้วผลถูกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีครับ
พึ่งดิ
ครับ
นี่นี่เดี๋ยวให้ลูกพี่จัดการจูน
เฮ้ย
ยางเป็นไรเนี่ย
เอาไว้เปิดไม่หายใจพี่ เมื่อกี้กำลังเมื่อกี้
โดนโดนเขาปาดไว้เหรอ
เมื่อกี้กำลังเข็นมาที่ยางแบนอยู่สเตอร์ก็อยู่ที่
เอาเอากาวร้อนดิ เอากาวร้อนนะ
ไอพี่อย่าอย่าเลยอย่าพึ่งเลย
อ้าวเป็นไรอ่ะ
กาวร้อนนะแปะไว้นะ
ใส่กับทางไงใช่ไหม ไว้หายใจ เอาไว้หายใจสเตอร์ก็เป็น 16 29 อันนี้ล้อหน้าทุกคนจะคงจะงง
Okay.
เราวิ่ง 400 นะ
อันเนี้ย
วิ่ง 400 เมตร
มันมันไม่ใช่ล้อหลังนะ
เฮ้ย
อันเนี้ยคือล้อหน้านะ
เฮ้ย ดูดิ ดูดิ
อ่าแต่เราแปลงใส่สเตอร์เข้าไปใส่สเตอร์เข้าไปคือเป็น
ก็ตรงกติกานะ
ตรงกติกาเหมือนกันล้อ 12 อ่า
112 Open Unlimited
ระบบไฟก็เป็นเรียบร้อยกล่องของฟูเป็น API แล้วก็มี regulate มีคอยคอยซิ่งก็เป็นคอยซิ่ง API เหมือนกัน
ใช่คันเดียวกันเหรอพี่ กับวันนั้นอะ
นี่ก็เป็น regulate แล้วก็ตัวเดียวกันหมดเลยป่ะ
เอานะ SYD ต้องเข้าแล้วนะฮะ
อ่า อ่าท่อสูบก็ตามสเปค
เสียงกล่อง
บอกทุกคนว่าเป็นยังไงโอเคไหมแต่ยังไม่รู้ว่าชื่อว่ากี่ม้าพี่
อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ฮะ
อันนี้ลูกอะไร
หกหกชักเจ็ด
ผมผมก็เจ็ด
เครื่องขี่เล่น
ขี่ไป
เครื่องขี่เล่นด้วยเนี่ย
ขี่ไปสามสิบก็มีสามเจ็ดสามแปดอ่ะ
โอ้
เจ็ดสามแปด
เอาเรื่องอะ
ก็ สองไอ้เนี่ยชักห้าโอ้โหชักห้าก็อยู่ประมาณเอ้ยสามสิบสามสิบห้าสามสิบหกเอง
สองวาล์ว
Okay.
ใช่ อันนี้อันนี้ชักเจ็ดไม่ได้ไม่ขึ้น
เฮ้ย เฮ้ยเบาดิโอ้ยไม่ได้เลยว่ะ ไม่เห็นเหรอเขาทำอะไรกันอยู่
ถ่ายคลิปกันอยู่อะ
เออ ต้องให้ขึ้นเสียงตลอดเลยไม่ใช่
ผลใหม่ก็
อันนี้ก็จะเป็นรถ อ๋อ อันนั้นรถใครนะพี่
ไอ้สายชิวอ่ะไอ้โอมอ่ะ
สายชิว
รู้จักเปล่า
โอ้ย
ก็เป็นรุ่นห้าสามนี่ก็ห้าสามอันนู้นห้าสามทับคอใช่ไหม
ใช่
เขาทำอะไรของเขานะพี่
อันนี้รื้อมาใส่น็อตเอาไปใส่น็อตเสร็จแล้วมาขึ้นไดโน่อะได้พอดีได้ไอ้สปอนเซอร์น็อตเพลงมาไง
เป็นอะไรนะ อ๋อ
อ๋อเข็นขึ้นเข็นลงนะ
อ่าเปลี่ยนน็อตใช่เปลี่ยนน็อตเสร็จแล้วก็จะขึ้นไอ้วัดม้าอะไรไว้กี่ตัวไง
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า m n X Open ของพี่อะม้ามีกี่ตัวไป
Okay.
ยังไม่ดียังไม่ดี
รันแรกรันแรก เครื่อง
โอเคครับน้องๆเราก็เป็นไงวะพี่
อะไรไง
ฝนตกไงพี่
เออปิดไฟปิดไฟหนีแล้วเนี่ยปิดไฟไล่แล้วเนี่ย
ฝนมันตก ปัญหาเขาปิดไฟไล่แล้วพอดีก็
ดูดิ
open เราก็เอาลงไปแล้วคือมันมีปัญหากับล้อนิดหน่อย คือล้อ ล้อมันส่ายล้อมันส่ายแล้วมันโดดไปพี่นะมันก็เลยทำให้ให้ม้ามันแบบ
มันโดดใช่ใช่ สวิง
มันสวิงยึกยึกมันเลยดูไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเราก็กลับไปแก้ล้อแก้ดุมสเตอร์แก้สเตอร์หน้าสเตอร์หลังโซ่พวกนี้ใหม่ก่อนก่อนปุ๊บก็น่าจะโอเค
Okay.
แล้วเราค่อยมาขึ้นกันใหม่
มี
แต่
มีเวลาอีกสองวันนะ
แต่ว่าเวลาไอ้หมาเขาข้าก็พอได้แล้วแหละ เห็นได้แหละสามหกอะอ่าขนาดมันยังยังไม่อันนี้นั่นน่ะ
ยังไม่ได้เกียร์ยังไม่ได้อะไรเลย
ใช่แค่ติดเครื่องเฉย
เพราะว่าจะจูนก็จูนไม่ได้
AF
เอพัง
ใครเล่นอะใครเล่นพังอะใครอะ
พังเองพัง
พัง
พี่ฟังฟังเองทำไมเพราะพูดพูดพูดเบาแท้
เฮ้ย โอ้ย
ก็เลยเอาคันนี้มาขึ้นแทน
อืม
เฮ้ยคันนี้ได้กี่ม้าพี่
คันนี้ก็
ดูได้ปะ
ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
ดูดูได้ใช่ปะอ๋อดูได้ดูได้นะ
ดูได้ดูได้
นี่นะ
อันนี้ได้ยี่สิบเจ็ดจุดสาม
เอาเรื่องกันนะ
อันนี้จะเป็นหกสามชักเดิม
ของสามชักเดิมนี่นะ
ใช่ เราก็จะไปลงรูปหกสามชักเดิมในวันที่หนึ่งกัน
เหลือเวลาอีกสามวันเองอะ
แต่ดู เดี๋ยวเวลาอีกสองวันดวงคงแล้วก็คงขึ้นไดโน่ไปแล้วแหละ คงต้องวัดดวงกันแล้วแหละ
พกดวงไปเยอะๆ
อ่าคงดวงไว้เยอะ
เป็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติตอนนั้นใช่
แข่งรถนะพี่นะ
เอาเลยพี่
เพราะว่าเขาให้เขาให้มีสาม run ใช่ไหม run แรกก็ซ้อมไปก่อนอ่า run แรกไปซ้อมไปก่อน
รันสอง
run สองอะดูทรงก่อน run สามเอาจริงแค่นั้นแหละแข่งรถได้
อ่า แค่นั้นแหละ พกดวงไป แล้วดูดิ ฝนตกอย่างเยอะเลยอะ
มาจริงว่ะ
ลมลมมาแล้วเนี่ย ปกติก็ปิดสี่ทุ่มไม่ใช่เหรอพี่ฮะ
ใช่ แต่วันนี้
เฮ้ยโห
วันนี้สองทุ่มปิดซะ
เขา
นี่เราอยู่ในสนามนะที่ปิดนะ
แล้ว
ต้องบอกน้องๆก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวมีดราม่ากันอีก
มืดตึ๊บเลยแหละ
เนี่ย
วันนี้ก็
โอ้ย
ถามว่าพร้อมไหม เดี๋ยวเราคืนนี้เรากลับไปผ่าเครื่องกันอีก น่าจะมีคันหนึ่งวาล์วขาดไปแล้ว เรียบร้อยไป
เดี๋ยวก่อนพาเครื่องกี่ตัวคืนเนี้ย
คืนนี้น่าจะผ่าเครื่องสองตัว
ได้นอนป่ะได้นอนป่ะ
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เทศกาลนอนน้อยนะ
ใช่ วันนี้ขนาดนัดพี่ป้างไว้สิบเอ็ดโมงวันรุ่นเที่ยงทำยังมาบ่ายสามเลย
เอาแล้วบอกแล้วบอกเที่ยงดำ
ไม่ใช่ฮะ ไม่หากุญแจรถไดโน่ไม่เจอ
อ๋อ
ไอเราก็มาถึงสนามแต่สิบเอ็ดโมง
โทรมายังไม่ตื่นเลยงงงิงงงงิงอยู่เลย
อ๋อ
ไปโอเคน้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแล้วแชร์ subscribe ไว้นะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวก็ open นะวันนี้มันฝนมันตก เราเลยไม่ได้ขี่ให้ดูตอนแรกกะว่า test แต่ test open ให้ดูแหละมันไม่เด็กอะก็เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้ากันเราเราจะมา test จะมาเบิ้ลมาออกตัวมาอะไรให้ดูให้เต็มที่กันเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์
Okay.
เวลาน้อย
อ่าเวลามันน้อยมันไม่ทันมันกระชั้นชิดแล้วก็ฝนมันตกพอดีครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ช่องวิทย์รามอินทรา สองสิบองศาแล้วก็ช่องข้าวปลาของซิ่ง
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เยอะๆนะจ๊ะ
อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะจ๊ะไดโนซิ่งไป